เกษตรกรจังหวัดอุทัยธานีนะคะได้รับจ้างภาครัฐสร้างฝายน้ำล้นกั้นห้วยธรรมชาติช่วยบรรเทาภัยแล้งไว้อุปโภคบริโภคและเพื่อทำการเกษตรตามนโยบายรัฐบาลในการสร้างงานสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนค่ะ เกษตรกรตำบลคอกควายอำเภอบ้านไร่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งต่างผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมารับจ้างก่อสร้างฝายน้ำล้นคอนกรีตเสริมเหล็กเพื่อกั้นลำห้วยธรรมชาติที่ไหลมาจากน้ำตกผาร่มเย็นตามโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งตามนโยบายรัฐบาลที่ต้องการสร้างงานสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนโดยเกษตรกรจากจำนวน 160 คนจะหมุนเวียนออกมารับจ้างแรงงานในการก่อสร้างฝายน้ำล้นในครั้งนี้วันละ 40 คนจะได้ค่าจ้างแรงงานคนละ 300 บาทต่อวันเพื่อเป็นการเสริมสร้างรายได้ในช่วงฤดูแล้งสำหรับฝายน้ำล้นดังกล่าวมีความยาว 30 เมตร กว้าง 12 เมตร สูง 3 เมตร 30 เซนติเมตร กั้นลำห้วยธรรมชาติเพื่อกักเก็บน้ำไว้เพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปีสร้างความพึงพอใจต่อเกษตรกรเป็นอย่างยิ่งเพราะนอกจากจะมีรายได้จากการรับจ้างแรงงานอีกแล้วนะคะยังจะมีน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งของทุกปีอีกด้วยค่ะ